กราบสวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะที่ ติดตามนะคะ yasothara สิริภาประภากรนะคะในที่นี้นะคะ ในระยะที่2นะคะเราเริ่มจาก EP แรกนะคะว่าด้วยเรื่องของแผนงานประจำปีนะคะกรอบงานตามช่วงระยะเวลานะคะที่ yasothara นะคะได้ทำนะคะที่ได้นำเสนอไปใน EP แรกนั้นนะคะว่าด้วยเรื่องของงานรายวันนะคะไม่ว่าแต่เราจะเป็นครีเอเตอร์นะคะไม่ว่าแต่เราจะทำช่อง YouTube หรือไม่ว่าแต่เราจะเป็นอาจารย์สอนหรือไม่ว่าแต่เราจะวางแผนงานวิชาการหรือไม่ว่าแต่เราจะวางกรอบงานอย่างไรก็ตามสิ่งที่เราจะต้องวางคือตลอดระยะเวลา1ปีนั้นนะคะมันจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องวางระยะกรอบเวลานะคะไม่ว่าแต่จะเป็นรายวันนะคะเราไปเจออะไรมาบ้างนะคะเราไปเห็นอะไรมาบ้างเราไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างเรามีการเดินทางอย่างไรเรามีการทำงานหรือวิถีชีวิตของเราที่มีประโยชน์และเป็นประโยชน์ต่อการนำมาทำเป็นแบบนะชุดผลงานการสร้างสรรค์นะคะอาจารย์ขอนำเสนอว่าเป็นชุดผลงานการสร้างสรรค์หรือเป็นวิดีโอสร้างสรรค์ก็ได้นะคะระยะรายวันผ่านไปแล้วตอนนี้เป็นระยะที่2ระยะที่2จะว่าด้วยเรื่องของรายเดือน นะคะเราจะต้องมีการวางกรอบว่าในแต่ละช่วงเดือนตลอดระยะเวลา12เดือนนั้นในแต่ละช่วงเดือนนั้นนะคะมีอะไรบ้างที่สามารถนำมาเป็นประโยชน์ต่อการทำช่องของเราได้นะคะไม่ว่าแต่จะเป็นอาหารนะคะประจำเดือนนะคะที่เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่ต่างๆที่เรามีโอกาสได้ไป 2 มีวัฒนธรรมพื้นบ้านมีวัฒนธรรมพื้นบ้านอะไรบ้างที่เกิดขึ้นประจำเดือนอย่างเช่นขอยกตัวอย่างในกรณีพื้นที่จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะคะแถบอีสานใต้นี้ในช่วงเดือนเมษาจะมีกิจกรรมในการบวงสรวงปราสาทไหว้ปราสาทรำถวายปราสาทต่างๆและมีการจัดรำถวายตามพื้นที่ที่มีอนุสาวรีย์นะคะพ่อเมืองหรือเจ้าเมืองนะคะซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมในการชุมนุมและเป็นกิจกรรมหนึ่งในการเฉลิมฉลองในเมืองของตนในพื้นที่ในเขตของตนและเป็นการร่วม สืบสานวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อพิธีกรรมให้คงอยู่และยังเป็นการส่งเสริมอัตลักษณ์มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นของตนเองด้วย อันนี้นะคะก็จะเป็นการนำเสนอแบบวัฒนธรรมพื้นบ้านเช่นเดียวกันตลอดจนถึงประเพณีท้องถิ่นในรอบเดือนไม่ว่าแต่จะเป็นในแถบอีสานใต้นะคะไม่ว่าแต่จะเป็นเดือน3จะเป็นพิธีบูชา เพื่อแสดงความขอบคุณนะคะต่อปู่ตาหรือดวงวิญญาณนะคะหรือต่อธรรมชาตินะคะ2เดือน6นะคะจะเป็นการเซ่นสรวงบูชาบอกกล่าวก่อนการทำการเกษตรสิ่งเหล่านี้ก็สามารถนำมาเป็นชุดองค์ความรู้นำมาเป็นชุดวิดีโอการสร้างสรรค์และนำมาเป็นครีเอเตอร์หรือนำมาเป็นวิดีโอที่สามารถนำมาเผยแผ่บนแพลตฟอร์มของครีเอเตอร์นะคะไม่ว่าแต่จะเป็นช่องเพจนะคะช่อง Facebook ช่อง Real Time หรือจะเป็นช่อง YouTube ก็ตามนะคะถือว่าเป็นวิดีโอที่มีคุณภาพนั่นเอง ตลอดจนถึงนะคะความเชื่อนะคะที่เกิดขึ้นตามท้องถิ่นต่างๆไม่ว่าแต่เป็นความเชื่อที่มีต่อนางตะเคียนความเชื่อที่มีต่อ ต้นตานีความเชื่อที่มีต่อกุมารทองหรือความเชื่อที่มีต่อโบราณสถานโบราณวัตถุหรือความเชื่อที่มีต่อพญานาคหรือความเชื่อที่มีต่ออะไรก็ตามที่กลุ่มชนหรือกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่นั้นๆเขามีความเชื่อต่อ symbolic หรือต่อสัญลักษณ์อย่างใดอย่างหนึ่งสิ่งเหล่านี้ก็สามารถนำมาเป็นวิดีโอชุดสร้างสรรค์นะคะในลักษณะ ความเชื่อท้องถิ่นหรือวัฒนธรรมพื้นบ้านได้อีกวิดีโอหนึ่งหรือได้อีกชุดความรู้หนึ่งดังนั้นนะคะ การสร้างสรรค์องค์ความรู้เนี่ยนะคะเราสามารถที่จะบิดนะคะและก็สามารถที่จะหาวัตถุดิบในแต่ละรอบเดือนได้นะคะไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมความเชื่อหรือการแสดงแสงสีเสียงในรอบปีสิ่งเหล่านี้ก็จัดว่าเป็นวิดีโอที่สำคัญที่เราสามารถนำเสนอนะคะประเพณีท้องถิ่นที่มีการแสดงแสงสีเสียงอย่างเช่นกรณีที่อาจารย์ได้ลงพื้นที่ปราสาทเมืองต่ำในช่วงเดือนเมษายนนะคะก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงประวัติการค้นพบปราสาทเมืองต่ำนะคะความเป็นมาของปราสาทเมืองต่ำฐานคติที่มีการสร้างถวายต่อเทพเจ้าและการกำหนดอายุตลอดจนถึงพระผู้สร้างหรือ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินในการที่จะสร้างปราสาทขึ้นมาเพื่อถวายแด่องค์เทวะนะคะเราก็สามารถที่จะ ไป เก็บวิดีโอในลักษณะอย่างนี้เพื่อที่จะไว้สำหรับการเป็นองค์ความรู้แล้วก็นำเสนอในชุดองค์ความรู้ของเราได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดแม้แต่ปราสาทพนมรุ้งก็น่าติดตามปราสาทระแงงจังหวัดสุรินทร์ก็น่าติดตามปราสาทตาเมือนธมที่อยู่ระหว่างเขตราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรกัมพูชาก็น่าที่จะเป็น มุมหนึ่งมุมมองหนึ่งที่ครีเอเตอร์น่าจะจับตาดูนะคะเพราะว่าผลดีของครีเอเตอร์นี่คืออะไร 1. พื้นที่จะได้รับการโปรโมทนะคะ 2. คนวงกว้างจะได้รู้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มีปราสาทอะไรมีความเป็นมาอย่างไรและมีความสำคัญอย่างไร นะคะ 3 นะคะ ถือว่าเป็นการโฆษณาและเป็นการโปรโมทให้กับจังหวัดของตนเอง ให้กลุ่มอื่น ให้ประเทศอื่น ให้พื้นที่อื่นเขาได้รับรู้ว่าในพื้นที่เขตจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะ ที่ติดกับราชอาณาจักรกัมพูชาเนี่ย มีปราสาทอะไร อย่างเช่น ปราสาทตาควาย และปราสาทตาเมือนธม ปราสาทเหล่านี้ในเดือนเมษาเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไร เขามีประเพณีอะไร และเขามีความสำคัญที่มีต่อการจัดกิจกรรมในรอบปีที่มีต่อองค์ปราสาทเนี่ยอย่างไรนะคะ อันเนี้ยก็จัดขึ้นในรายเดือน แต่เป็นงานในรอบปีนะ แต่เป็นงานประจำปี แต่มันจัดขึ้นในกรอบเดือน ลักษณะอย่างเนี้ยเป็นต้น เมื่อเรารู้ว่ามีการแสดงแสงสีเสียงอย่างนี้ในพื้นที่ต่างๆ อย่างเงี้ย อย่างเช่น จังหวัดศรีสะเกษเนี่ย ก็จะมีการแสดงรำนางอัปสราภูษาไหม มีการเดินแฟชั่นโชว์กลุ่มชาติพันธุ์นะคะ มีการบวงสรวงปราสาทสระกำแพงใหญ่ สระกำแพงน้อย แล้วก็มีกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ ที่ผ่านวัฒนธรรมประเพณี แล้วก็นำมาจัดเป็นการแสดงแสงสีเสียง ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถนำมาเป็นวิดีโอที่มีคุณภาพ และเป็นวิดีโอที่สามารถนำเสนอนะคะ แล้วก็เป็นการโปรโมทในพื้นที่ของประเทศไทย เพื่อให้ชาวต่างชาติ เพื่อให้ที่อื่นได้รับรู้ว่าพื้นที่ที่เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไร มีความน่าติดตามอย่างไร เมื่อเรามองกรอบอย่างนี้ออกนะคะ ในฐานะที่เราเป็นครีเอเตอร์ ในฐานะที่เราเป็นยูทูบเบอร์ ในฐานะที่เราเป็นการนำเสนอเรียลไทม์ หรือการที่เราต้องการนำเสนอเป็นงานวิชาการ หรือการเก็บงานอะไรก็ตาม หรือเป็นอาจารย์ก็ตามที่เราจะต้องการไปเปิดหูเปิดตา ไปสั่งสมมรดกภูมิปัญญา หรือครูบาอาจารย์ที่จะต้องไปสั่งสมประสบการณ์ เราสามารถที่จะวางกรอบรายวันรายเดือนเหล่านี้ไปได้ เดี๋ยวต่อไปอีก EP หนึ่งนะคะ อาจารย์จะว่าด้วยเรื่องของกรอบรายปีว่ามีอะไรบ้างนะคะ กราบขอบคุณ กราบสวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับอาจารย์ yasothara สิริภาประภากรด้วยนะคะ กราบขอบคุณ กราบสวัสดีค่ะ กราบสวัสดีค่ะ